สวัสดีครับ ตอนนี้เรา กำลังจะขึ้นมาบน พระประธานที่วัดถ้ำเสือ ที่ดังๆนะครับ เรามาเห็นด้วยตาแหละ <laughs> ว่า พระองค์ใหญ่ มาก เรียกว่า พระเรียกว่าหลวงพ่อ ชินประธาน พร หน้าตักกว้าง5 วา 3 ศอก 9 นิ้ว สูง9 วา 9 นิ้วครับ โอ้โหต้องแหงนหน้ามอง แล้วข้างๆนี้ก็จะมี คนมาทำบุญเยอะ นะครับบรรยากาศ การทำบุญ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ พระ หลวงพ่อชินประธาน แล้วเดี๋ยวซื้อ
สาธุค่ะท่านค่ะ
ไหว้พระ ครับ มาดูได้เห็นด้วยตา ดูในรูปก็ว่าสวยแล้วนะครับมาดูตัวจริง ดูของจริงก็สวย สวยจริงครับ ครับ วันนี้ถือว่าคนไม่มากไม่น้อยครับ พอมีคน ครับเดี๋ยวจะพาไป ดู <laughs> ดูรอบๆนี่ครับ รอบๆโอ้โห ดูวิวครับดูวิว วิว ด้านหลัง นี่เป็นที่ คาดว่าน่าจะเป็นที่นาของ ชาวบ้านบริเวณนี้ครับ นากว้างมากๆเลย โอ้โหวิวเหมือนอยู่บน เหมือนนกเลยบิน <laughs> นะครับ นี่ครับ โบสถ์วัด สวยงาม